สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะมาเราจะมาสุ่ม เสื้อคอเต่าสีขาวนะครับผมนะฮะมาในกล่องสุ่ม กล่องละ25เพชรเท่านั้นเองนะครับแต่หมดไปเท่าไหร่นี่ไม่รู้เหมือนกันให้หลายคนบอกว่าหมดกัน 2,000 3,000 4,000 เพชรกันเลยนะครับ แลกได้เฉพาะชุดผู้หญิงนะครับผมเสื้อคอเต่าไม่สามารถที่จะแลกได้นะครับผม มาดูบอกว่าหมดเท่าไหร่นะประมาณ 2,000 ถึง 3,000 เพชรใช่ไหมเดี๋ยวผมก็ซื้อกล่องทีละเยอะๆแล้วกันเพราะว่ามันจะได้ส่วนลดนะครับ 3,000 เพชรลด600โอ้โห60 กล่องมา จัดไปสัก60 กล่องนะฮะ60 กล่องมันมีส่วนลดไงมันมีส่วนลด 2,500 200 ลดไป250 เพชรเหรอ ประมาณนั้นนะครับไป 1,250 เพชร ออกหรือเปล่าทุกคนโถมใจมาหน่อย มาแล้ว โอ้ ไม่ออกไม่ออก เฮ้ย บ้าไปแล้ว โอ้ เอ้ยโอ้ โอ้ ไม่ออก ฮะหมดแล้วเหรอ เอ้ย <laughs> ไม่มีวี่แววเลยเช็ดเป็ด โอ้หมดไปแล้วกี่กล่องแล้วนี่โคตรเยอะเลย60 กล่องผ่านไป
สเต็กเลยอะ
แลกดูดิ
โอ้ย
จินนาวาดคำเจโรนให้กายหงุดหงิด10 ดาว ดีครับพี่ชายมากกว่า3
สวัสดีครับผม เอ้ากูไม่เร็วไม่แลกชุดผู้หญิงวะชุดผู้หญิงกูยังไม่มีปะโถเอ้ย ใช่ปะ กูมีแล้วโอ้โหเวนเอ้ย ปัดซบจริงๆโอ้ แล้วทำไมไอ้ทำไมแม่งเอ้ยอีกสัก60ไป อีกสัก60กล่องโอเคครับผม 2,500 เพชร 1,250 เพชรครั้งที่2เฮ้ย ที่มันไม่การันตีเลยอ่ะ อ้าว เวนเอ้ย ไม่ออกเฮ้ยเอ้ยบิ๊กเอ้ยนึกว่าออกแล้วเดี๋ยวค่อยมาแลก
สเต็กเลยอะ
แม่สาวน้อยแลกได้แล้ว
โอ้ย
โอ
ยาด้าบัวส่งซี่ให้กายหงุดหงิด35
้ ฮะ
ดาว
อ๋อชุดนี้โอ้โหแม่งกูแลกผิดชุดอีกแล้ว อ้าวแม่งเอ้ยกูแลกผิดชุดอีกแล้ว
ป๊าด
ชุดนี้
สเต็กเลยอะ
ชุดนี้กูยังไม่มี
โอ้ย
แล้วมันขึ้นมาทำไมวะกูมีแล้วเนี่ยโอ้แม่งเอ้ย ใช่ปะ เอ้ยเวนเอ้ยกูเล่นผิดชุดอีกแล้วแม่งเอ้ย3,750ไปแม่งหมดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย3,750อะไรวะ ได้อะไรอ่ะ ลายเพ้นท์โอ้ โอ้ไม่การันตีเลยอ่ะโอ้3,750แล้ว แม่ง โอ้โหนี่แหละกูไม่พลาดแน่นอน100พอดีเป๊ะ เฮ้ย <laughs> อ่ะ6,000 6,000 6,000 6,001อ่ะไป6,001 เออ6,001 6,000แล้วหรือวะไอ้เหี้ย6,100เพชร6,100เพชร โอ้โหแพงเกิน โอ้ยน้อ นี่กูมี2จะ200แล้วเนี่ยเอาไปแลกอะไรได้บ้างวะเนี่ย60ไป1,200ตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะ1,200 6,700โอ้โห7,300 7,300 7,300เพชรโอ้โหบัดซบจริงๆ โอ้มันมีของหรือเปล่าวะเนี่ย ของหมดหรือเปล่าวะ GM อ้าว แม่งเอ้ย7,800 7,500อะไรวะ ดีบูล่ะ โอ้ สุ่มเสื้อแป๊บหนึ่งจะออกแล้วจะออกแล้วรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
โอเคโอเค
รอบสุดท้ายเลยเนี่ย ถ้าไม่ออก
ไป ถ้าไม่ออกผมเลิกเติม
<laughs> เดี๋ยวไม่ สุ่มจะหมื่นเพชรแล้วเนี่ย
โหเกิน
ไอ้60กล่องสุดท้ายไม่ออกกูไม่สุ่มแล้วรอ499ก็ได้วะ โอ้โหออกแล้วดิมบูพานำโชคว่ะ
มีส่วนเลยนะน่ะ
สเต็กเลยอะ โอ้ย
อ่าเป็นไงอ่ะ
ฮารอนกระเซอร์ให้กายหงุดหงิด75ดาว
มีส่วนปะล่ะทุกคนเห็นป่ะออกละเออเข้าตีนี่ออกเลยว่ะ ไปเท่าไหร่
ผมเล่นอีกสองเกมอ่ะน่าจะพักละ
อยากหมดสัก30,000
ไปฮะ
โอเคทุกคนนะฮะก็ใครสนใจที่จะกินมาม่าอยู่ที่ห้องก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับผมของมันต้องมีนะครับผมมาม่าต้องเต็มห้องนะครับผมอย่าลืมไปสุ่มกันนะครับสุ่มแล้วไม่ใส่ด้วยเออ ของมันต้องมี <laughs> ไอ้สัตว์เท่าไหร่วะทุกคนสรุปไว้พี่หน่อย 8,000 บวกไม่เท่าไหร่วะอยากหมดสัก 80,000 เข้าใจอะเป้า